ครับนะครับกลับมาพบอีกแล้วนะครับในตัว GstarCAD นะครับวันนี้เราก็จะอยู่ในงาน Mechanical เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมารู้เรียนรู้สองคำสั่งเช่นเคยนะครับก็จะเป็นคำสั่งที่เรียกว่า Measuring Point นะครับกับ Centre Hole นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการชี้จุดวัดต่างๆนะครับอ่าอันดับแรกเราก็จะมีชิ้นงานในลักษณะนี้ถ้าเราต้องการชี้จุดวัดนะครับเราก็คลิกคำสั่งเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีชี้จุดวัดตามจุดต่างๆให้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์มากมาย reference arrow ต่างๆนะครับหรือว่า curve arrow ก็มีให้ สมมุติว่าผมต้องการวัดจุดไหนนะครับผมก็เลือกเป็น measuring point นะครับใส่ตัวนี้ได้เลยสัญลักษณ์สมมุติว่าผมวัดจุด A ผมก็ insert symbol แล้วก็ชี้ที่จุดต้องการวัดได้เลยสมมุติว่าตรงนี้นะครับเห็นนะฮะเขาก็จะชี้แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ A ให้นะครับหรือไม่ต้องการใส่สัญลักษณ์นะครับเราก็เลือกเป็น measuring point ตัวนี้ insert มาวางจุดที่อยากวัดได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการชี้จุดวัดนะครับต่อมา Centre Hole ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการชี้จุด center ของรูเจาะนะครับหรือว่าเป็นการชี้จุด center ของรูนั่นเองนะครับปกติถ้าด้าน top นะครับเราจะใช้ในโหมด annotation นะครับแล้วก็เลือกจุด dimension หรือว่า center mark เลือกวงกลมได้เลยอ่ามันก็จะมีที่เป็นฝั่งด้าน top ให้นะครับแต่ถ้าเป็นทางด้าน front ล่ะนะครับในลักษณะนี้เราไม่รู้ว่าจุดศูนย์กลางของ center อยู่ตรงไหนนะครับเราสามารถใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Centre Hole ตรงนี้ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับสามารถพิมพ์อะไรลงไปก็ได้ซึ่งเราจะได้รู้นะครับอันนี้ผมขอพิมพ์เป็นคำว่า center ละกันจากนั้นนะครับผมก็ insert แล้วก็มาชี้จุดกึ่งกลางของรูเจาะนะครับแล้วก็คลิกวางหมุนไปด้านบนนะครับเห็นนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นการระบุจุด Centre Hole หรือว่าจุด center ของรูเจาะที่เป็นด้าน front ได้แล้วนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็จะเรียนรู้สองคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรนะครับขออนุญาตให้ทุกคนติดตามต่อด้วยเลยนะครับส่วนครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ